ถ้าจนก็อย่ามีแฟน คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมฮะ ผมรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้กลัวความรักหรอก แต่กลัวว่าจะทำให้คนที่เราดึงเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขาจะต้องเหนื่อย เขาจะต้องลำบากกับเราไปด้วย บางคนก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวซะดีกว่า ทั้งๆที่ในใจเนี่ยก็อยากจะมีใครมาอยู่ข้างๆเหมือนกัน ในตอนนี้ผมก็ยังถือว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ ผมก็ยังมีหนี้ของที่บ้านอีกเยอะที่ต้องใช้ให้หมด ตอนที่รู้สึกว่าชีวิตเรามันยังไม่มั่นคง ยังต้องวิ่งหาเงินอยู่ทุกวันทุกเดือน แค่ดูแลตัวเองเนี่ยก็ยังแทบไม่ไหวเลย เลยไม่กล้าพอที่จะเปิดใจให้ใครเนี่ยเข้ามาพบกับด้านที่มันยุ่งเหยิงในชีวิตของเรา ไม่อยากให้ใครต้องเข้ามาเจอกับความไม่พร้อมนี้ มาเจอกับความเหนื่อยและความยากลำบากนี้ หลายคนอาจจะมีบางคืนที่นั่งดูฟีด แล้วเห็นเพื่อนๆแต่งงาน เพื่อนมีแฟน เขาดูมีความสุข เขาเดินจับมือจูงมือแล้วหัวเราะไปพร้อมๆกัน ส่วนตัวเรานั้นนั่งอยู่เงียบๆในห้อง แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป ในใจเรามันก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นเนาะ แล้วก็แอบคิดไปว่า เฮ้ย แบบนี้ก็ดีแล้วนะ ที่ไม่มีใครมาอยู่ข้างๆเราตรงนี้ เพราะไม่งั้นเขาคงต้องเหนื่อยแล้วก็ลำบากกับเราไปด้วยกันมากๆแน่ๆเลย ซึ่งวันหนึ่งผมก็เริ่มเข้าใจบางอย่างนะว่า การที่เรายังอยู่คนเดียวแบบนี้มันไม่ได้แปลว่าเราไม่คู่ควรกับการมีความรักนะฮะ แค่ตอนนี้เรากำลังพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมั่นคงมากพอ เพื่อวันหนึ่งจะได้รักใครอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้เขาลำบากกับเราไปด้วย